สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเชอจะพามาดู new product กันนะคะ มันคือ outdoor furniture นะคะ รุ่น Rain Series แต่ Rain Series คืออะไร เอาแค่ความหมายมันก่อน คือความสะอาดบริสุทธิ์ให้ความเรียบง่ายและมินิมอล พูดแค่นี้ก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอะไรตามมาเลยค่ะ รุ่น Rain Series เราดีไซน์ออกมาให้เป็นแนวนอร์ดิกนะคะ ซึ่งแนวนอร์ดิกตรงเนี้ยเราสามารถ add on ทุกอย่างได้หมดเลย บอกก่อนว่าตัวโครงสร้างอะค่ะ จะเป็นเหล็กกาวาไนท์เนาะทำสี powder coating ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของ Maxspace อยู่แล้วนะคะ ตัวเนี้ยเรามีสีให้เลือกถึง 5 สีนะคะ ขาว ดำ น้ำตาล เทาเข้ม เทาอ่อน สามารถ mix สีได้หมดสำหรับบ้านลูกค้าจะเป็นโทนสีเทา สีขาว เราก็เลยเลือกเป็นสีขาวและสีเทานะคะ ตัวเนี้ยค่ะ เราสามารถหาสีที่เราชอบได้ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าพาสเทล สีมัสตาร์ด หรือสีเขียว ให้มันกลืนกับบ้านกลืนกับสวนได้หมด ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้สำหรับตัวเบาะเหมือนกัน เรามีทั้งพนักพิง หมอนอิง หรือว่าหมอนหนุนเล็กๆ น้อยๆนะคะ add on ได้เลือกได้เลือกสีผ้าได้ ตัวผ้าเองหรือว่าตัวโฟมข้างในเองนะคะ เป็นสำหรับ outdoor โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องของน้ำฝนหรือว่าเรื่องของแดดเลยนะคะ อยากจะได้หมอนกี่ใบก็สั่งได้หมดสำหรับโครงสร้างรุ่นนี้ค่ะ เราเลือกเป็นรุ่นระแนงธรรมดานะคะ ไม่ได้มีวัสดุมุงด้านบนนะคะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะไปตั้งข้างนอกแล้วอยากจะกันแดดกันฝนด้วย สามารถ add on วัสดุมุงด้านบนได้ ก็จะมีวัสดุให้เลือกนะคะ ตัวนี้ค่ะขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยว่าชอบแบบไหนสามารถ mix ได้หมด แต่จะบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้มันนั่งสบายมากนะคะ ตัวเบาะก็สามารถเลือกความนิ่ม ความแข็งของเบาะได้นะคะสำหรับตัวนี้เราเลือกเป็นความแข็งระดับกลางนะคะ เนื่องจากว่าเราตั้งไว้ข้างนอกเนาะต้องให้มันทนแดดทนฝนเราก็นั่งสบายมาก อันนี้นั่งได้ประมาณ 3-4 คนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษ เพราะว่าเป็นสินค้าเปิดตัวของ Rain Series นะคะ ใครสนใจทักเข้ามาถามได้เลยนะคะ มีน้องแอดมินให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่ตลอดนะคะ วันนี้คุณเชียร์ไปก่อนค่ะ